เป็นผู้ลง
วันนี้ นะครับวันนี้นะครับ
เดี๋ยวทำพิธีบวงสรวง
วันนี้ปรากฏว่าตั้งแต่เข้ามาปั๊บปั๊บปั๊บก็มีสำนักสงฆ์มีสำนักสงฆ์มากมายแต่สำนักสงฆ์ค่อนข้างที่จะไม่เกิดเพราะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มค่อนข้างคนจน ทำสวนกันมากทำไร่กันมากก็ไม่คนจนแล้วค่อนข้างที่จะเป็นคนพม่าเยอะ แต่ปรากฏว่าครูบาเจ้าบุญคุ้มนี่ก็ทำลักษณะเดียวกับ หลวงพ่อ oatmu เลี้ยงพวกพม่าไว้เยอะมากก็ให้จัดสวนทำนู่นทำนี่ทุกพม่าก็มี รายได้ พอมีรายได้อะไรเสร็จแล้วท่านก็เลี้ยงไว้ประมาณ30กว่าคน นะครับ แต่ถามว่าวันนี้ที่เรามาช่วยครูบาเจ้าบุญคุ้มเนี่ยหมายความว่าเรามาสร้างเขื่อนบุญ ถามว่าทำไมต้องสร้างเขื่อนบุญ เขื่อนบุญคืออะไรคุณเห็นไหมฮะท่านกำลังจะทำเขื่อนน้ำ เอาไว้เป็นเขื่อนบุญ ถามว่าเมื่อในอดีตผมก็ไม่รู้จักคำว่าเขื่อนบุญคืออะไร ผมทำธุรกิจปีหนึ่ง100-200 ล้านแต่ไม่เคยเก็บเงินไม่เคยอยู่ แต่วันนี้มาเจอครูบาเจ้าบุญคุ้มได้ทำเขื่อนบุญเนี่ย ธุรกิจผมโต 200% เขื่อนบุญผมก็เก็บเงินอยู่ ผมกำลังจะบอกว่าคนเราเนี่ยบางครั้งการทำธุรกิจต้องสร้างเขื่อน สร้างฐานบารมี นะครับฐานบารมีถามว่าสร้างอย่างไร หนึ่งสร้างกับที่วัดที่กำลังพัฒนา หรือสำนักสงฆ์ที่พัฒนา หรือครูบาอาจารย์อย่างเช่นครูบาเจ้าเป็นครูเป็นพระสุติปันโนถามว่าคำว่าพระสุติปันโน เป็นพระที่ รู้ ปัจจุบันและอนาคต ท่านเป็นพระเป็นพระผู้รู้เราก็มีจิตศรัทธาเพราะครูบาอาจารย์เราผ่านมาเยอะ นะครับเราก็มีจิตศรัทธาว่าครูบาเจ้าเป็นครูสามารถที่จะรู้ ทุกอย่างที่เราอยากจะรู้ แล้วทุกอย่างที่เรามีความทุกข์ท่านก็สามารถที่จะแก้ทุกข์กับเราได้เราก็เลยมีจิตศรัทธา นั่นแหละครับและวัดนี้ในอนาคตเนี่ยผมคิดว่า ไม่เกิน5 ปี วัดนี้จะเจริญเป็นรีสอร์ทที่สวยงามเหมือนกับวัดโพธิสัตว์บรรพตนิมิตในการทำบุญกับครูบาเจ้าบุญคุ้มเนี่ย
เนินนั้นน่ะทั้งเนินเลยลูกเราต้องปลูกหญ้าทั้งหมดเลย
เราไม่ใช่ทำบุญว่า
ขอให้
หวังเพื่อวัตถุ
ช่วยกันเก็บรากไม้แล้วก็
ที่เราเฉยๆ แต่เราต้องการที่พระสุติปันโนคือพระที่นั่งปฏิบัติธรรมเป็นหลัก
สับ ต อหญ้าตอไม้ต่างๆที่มันอยู่ตรงนั้นเนี่ยเคลียร์ออกให้หมดให้เกลี้ยงแล้วก็จะได้หว่านทรายต่อ
นะครับ ท่านก็สามารถที่จะบอกว่าให้เราทำบุญการทำบุญมีหลายรูปแบบ
นะครับให้ปรับแปลงรอเลย
เช่น เป็นสะพานบุญเชิญคนมาทำบุญก็ได้บุญ
เราลดน้ำได้ที่แล้วเราก็ให้ตั้งสปริงเกอร์ได้เป็นจุดเป็นจุดไปเลยลูกครับทีนี้
นะครับ หรือวันนี้ออกแรงทำก็ได้บุญ
ไล่ทำอีกครั้งหนึ่ง
หรือเสียสละทรัพย์ตัวเองก็ได้บุญ ถ้าถามว่าวันนี้ การทำบุญอยู่ๆขึ้นมาเราไม่สละทรัพย์ของเราเองถามว่า เจ้ากรรมนายเวรที่ติดกับตัวเราทั้งอดีตและปัจจุบันหรือเทวดาที่ดูแลเราท่านก็จะไม่ได้อะไรจากเราเพราะว่าเราไม่สละทรัพย์ของตัวเอง แต่การที่เราจะได้บุญ ด้วยจิตใจก็คือพาคนเข้าวัดนั่นคือด้วยจิตใจ แต่ถ้าเราเสียสละ ทรัพย์ของเราเนี่ยเราจะได้บุญทั้งหนึ่งให้เจ้ากรรมนายเวรอดีตชาติและเจ้ากรรมนายเวรปัจจุบัน และเทวดาประจำกายนั่นแหละเราจะได้บุญธุรกิจเราก็จะดีขึ้นดีขึ้นนี่คือการทำบุญ ครับ
ดิฉัน ขอเกริ่นถึง เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะคะดิฉันได้ทำธุรกิจการค้า เกี่ยวกับความงามค่ะผลิตภัณฑ์ สมุนไพรเชเต้ปรากฏว่าผลิตภัณฑ์ของดิฉันก็ ดำเนินมาเรื่อยๆนะคะลูกค้าใช้ดีก็บอกต่อแต่ปรากฏว่าเจออุปสรรค แล้วก็ <laughs> ปัญหามากมายนะคะทำลงทำลุกทุกอย่างดิฉันก็ได้เกิด แรงอธิษฐานนะคะตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ลูกได้พบ แสงบุญ นำพาดิฉัน ได้พบ ครูบาอาจารย์ ที่ เป็นที่ยึดเหนี่ยว ของดิฉันปรากฏว่ามี คุณอัครินทร์และก็คุณเพชรนะคะแนะนำดิฉันให้มาได้รู้จักพระครูบาเจ้าบุญคุ้ม ดิฉันก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอบุญบารมีของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็บารมีของพระครูบาอาจารย์ ครูบาเจ้าบุญคุ้มขอท่านได้โปรดเมตตากรุณาให้ลูกได้ทำธุรกิจการค้าการขายได้ลุกขึ้นยืนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งให้ประสบความสำเร็จและก็ให้ยืนอยู่อย่างมั่นคง ถ้าลูกยืนอย่างมั่นคงลูกอยู่ได้ธุรกิจลูกมั่นคง ลูกจะขอทำคุณให้กับแผ่นดินจะคืนคุณให้กับแผ่นดินจะช่วยเหลือสังคม จะช่วยเหลือ พระพุทธศาสนาจะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา นี่คือแรงบันดาลใจของดิฉัน แล้วก็ดิฉัน ได้ทำธุรกิจขึ้นมา ก็ประสบความสำเร็จขึ้นมาเรื่อยๆดิฉันก็ได้ปาวารณาตนไว้กับหลวงพ่อครูบาเจ้าบุญคุ้มว่า ลูกขอปาวารณาตนว่าลูกจะขอเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อครูบาเจ้าบุญคุ้มไปตลอดชีวิตของลูกเจ้าค่ะหลวงพ่อ ดิฉันได้เรียนกับ กราบเรียนนมัสการหลวงพ่อครูบาเจ้าบุญคุ้ม ด้วยความศรัทธาด้วยความเชื่อมั่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
बुद्धं शरणं गच्छामि।
คุณผู้ชมครับ รายการคนสร้างบุญก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนามาร่วมกันสร้างสำนักสงฆ์พระธาตุดอยจุฬามณีตำบลศรีมงคลอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ในนามรายการคนสร้างบุญขอขอบคุณทุกๆท่านที่สละทรัพย์สละแรงกายเพื่อช่วยจรรโลงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนขอให้บุญกุศลที่ทุกท่านได้มาร่วมบุญในครั้งนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมีสติปัญญาแก้ไขปัญหาเพื่อให้พ้นจากภัยพิบัติทั้งหลายครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดจะบอกข่าวบุญ หรือสถานที่สร้างบุญก็ติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ สำหรับวันนี้รายการคนสร้างบุญหมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับผมณลคมพิษขวัญมิ่งและทีมงาน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ